สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะลิศอยู่ที่งาน Heliconia Food Festival Centralworld ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราไปชมงานกันนะคะ ภายในงานนี้มีของกินมากมายเลยนะคะ มีแบ่งเป็นสามโซนค่ะ มีของหวานนะคะ อาหารจานหลัก แล้วก็อาหารว่างค่ะ เดี๋ยวลิศจะพาเดินชมจานหลักก่อนเลยนะคะ โซน B ค่ะที่ลิศจะเข้านะ เป็นอาหารจานหลักในดินแดนเวทมนต์ ก็เป็นเชฟนะคะจาก มาสเตอร์เชฟค่ะ ที่มารังสรรค์อาหารนะคะ ให้เราได้ทานกันนะคะ ภายในเนี่ยก็จะคล้ายๆกับเขาวงกตค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศหน้างานนิดนึงนะ โซนนี้เป็น C นะคะ เป็นอาหารว่างค่ะ จากใต้ท้องทะเลนะคะ ก็จะเป็นพวกของทอด นั่งทานได้นะคะ บรรยากาศด้านหน้าสวยๆ ถ่ายรูปสวยค่ะ ไปด้านในกันดีกว่าค่ะ แหวกผ้าม่านเข้าไปนะคะ นี่แมป อันนี้เชฟอะไรเอ่ย เชฟเดย์ค่ะ อันนี้เชฟเตยนะคะ เชฟมิเชล เชฟอาร์ต เชฟนุ เชฟเตยค่ะ กระดูกมังกรนะคะ
ทานได้ค่ะเชิญค่ะ
นั่งทานได้ด้วย แอร์เย็นเจี๊ยบ ห้องสมุดนะคะ จำลองแบบว่าคล้ายแฮร์รี่พอตเตอร์เลย มีไม้กวาดด้วย ไปหาเชฟไหนต่อดีเรา ซูชิ ในโซนตรงกลางค่ะ มึนๆนะเพื่อนๆ เคยแต่เห็นลิศพาไปเดินแบบว่าที่โล่งๆใช่ไหม เราอยู่ในดินแดนเวทมนต์นะคะ อันนี้เป็นไข่ค่ะของเบทาโก เชฟเฟิร์สนะคะ งานวันนี้วันแรกค่ะเพื่อนๆวันที่สิบเอ็ดนะคะ งานจัดวันที่สิบเอ็ดถึงวันที่ยี่สิบค่ะ สิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ วันนี้ที่ลิศมาก็เป็นวันที่สิบเอ็ดเวลาประมาณ สี่ สี่โมงครึ่งค่ะเพื่อนๆจะห้าโมงนะคะ หมุนหมุนหมุน เชฟวิลแมน อาหารเชฟเขาก็จะทำโชว์นะคะหนึ่งอันเวลาเราสั่งเนี่ยก็จะจะทำขึ้นใหม่นะคะ ทำสดๆใหม่ๆ เชฟป้อม ลิศไม่ได้รู้เองเขาเขามีป้ายบอกค่ะ หันอีกหน่อยนะคะเชฟพลึก อ่าเชฟพลึกอะไรเอ่ย ราคาอาหารมีร้อยแปดสิบเก้าสิบ เป็นกล่องๆก็สองร้อยห้าสิบสองร้อยเก้าสิบนะคะ ไปต่อค่ะ อันนี้เป็นอาหารหลักนะคะ สวยอะขอถ่ายรูปหน่อยยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยค่ะ ขอดูอันนี้หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ มีน้ำมันพืชขายด้วยค่ะ เดินตรงออกมาแล้ว เชฟแบงค์เชฟแบงค์ขายอะไร
เดี๋ยวเย็นน่าจะรถไฟ
โหลมเย็นมากเลย ลมแรงเหมือนแรงลมเลยค่ะ เป็นเขาวงกตนะแต่เพื่อนๆไม่ต้องกลัวหลงนะคะเพราะว่าเดินให้สุดๆก็จะเป็นทางออกนะ เชฟแดง ลุงแดงพริกแกงไทยค่ะ นี่มีพริกแกงนะคะแล้วก็จะมีขนมปัง ใครที่ดูมาสเตอร์เชฟนะคะมาเจอเชฟได้ที่นี่ จุกๆค่ะทุกคน อ่าเป็นที่นั่งนะคะที่นั่งทาน เชฟต้น อันนี้เชฟเอียนค่ะ เพื่อนๆเห็นของกินกันบ้างหรือยังเนี่ย แรปน้ำตกคอหมูย่างขนมเบื้องยวนปีกไก่ยัดไส้วุ้นเส้นพริกไทยดำนะคะ นี่เขาก็ทำกันอยู่ข้างในค่ะ เป็นจุดนั่งทานนะคะ เดี๋ยวก้มเตี้ยนิดนึง ก้มเตี้ยอีกค่ะ ก้มเตี้ย หลบสุราค่ะ อันนี้เชฟสตังค์นะคะ เชฟตุ๊กตา แกงคั่วหัวตาล ไก่ใต้น้ำ มีร้านนี้นะคะ ที่ของกินโชว์ๆหน่อย บ้านยี่สารนะคะ นี่ออกอีกทางหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเดินออกซิมีอะไรไหม มีลมแรงมากเลยเพื่อนๆ แมว ดินแดนแห่งเทพนิยายค่ะ ไปน่าจะเป็นขนมหวานแล้วแหละ เวลาได้ยินคำว่าขนมหวานแล้วรู้สึกอารมณ์ดี เข้าเข้า เข้าซ้าย สวยค่ะ แต่งสวยมาก ชแวม ทางซ้ายตันนะคะ โอ้ น่ารัก ถ่ายรูปสวยค่ะ อืม สวย ถ้าไหนอยาก เข้ามาชมบรรยากาศมาได้นะคะ ถึงวันที่ยี่สิบเลย แล้วก็มีที่นั่งทานเพียบเลย มีขนมหวานนะคะ ห้าสิบบาท กล่องละห้าสิบบาท
อันนี้อันนี้สี่เดือน อันนี้รู้ว่าเกิดพี่แล้ว เก้าตุลา ไอเนี่ยนี่เราเกิดวันที่เท่าไหร่เนี่ย
ลูกชุบฝอยทอง
วันเกิดพี่ สี่กันยาเอาก็เดือนหน้าแล้วสิ
นี่มีคนลุมๆอยู่ อืม
อันนี้ไม่มีซูเฟล่ใช่ไหมคะ อะไรนะคะ ซูเฟล่อะค่ะ ไม่มีเลยค่ะ ซูเฟล่อร่อย
ราคาขนมนะคะ มีชิ้นละร้อยกว่าบาท สองร้อยกว่าบาท สามร้อยกว่าบาทมีนะคะ มีขนมปัง เชฟลี่ อันนี้เชฟแพมนะคะ อ่านได้เลยชื่อเชฟเลยเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ เชฟยูริ สวัสดีค่ะ มีนมข้าวโพดค่ะ สามขวด สามขวดร้อยนะคะ ขนมโอยร้านนี้น่ารัก ราคาก็น่ารัก
มีขนมต้มน้ำข้าวโพดค่ะ
ค่ะขนมต้ม รู้จักแต่น้ำข้าวโพดกับขนมต้มอะค่ะลิศอะ <laughs> เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูนะคะ เผื่อท่านไหนอยากทาน เชฟจีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เชฟจีค่ะเพื่อนๆ ราคาขนมชิ้นละร้อยหกสิบเก้าบาท อันนี้เป็นเชฟกบเชฟลิต้านะคะ ขน- ขนมทอดหวาน สวัสดีค่ะ อันนี้เชฟแก้วนะคะ ร้านขนมในดินแดนเทพนิยายของแก้ว บัวหอมเนี่ยเชฟแน่นเชฟเบลค่ะ อันนี้เชฟลูกเกดนะคะ เชฟขายอะไรวะ มีเค้กมะตูมด้วยค่ะ มีเชฟเป็กกี้นะคะ ชิฟฟ่อน อ่ามีมุมให้ทาน สวยๆ เชฟแคบหมู เชฟเมาะ ไอศครีม เชฟบิลลี่นะคะ เป็นไอศครีมค่ะ เชฟยุนะคะ สวัสดีค่ะ เวลานี้คนแน่นนะคะ จะพาออกนะ ไปโซนอาหารว่างกันค่ะ แน่นเชียว นี่ชอบร้านนี้ ร้านนี้น่ารักค่ะ เชฟอังกฤษนะคะ มองไม่เห็นของกิน นี่เชฟยูรินะคะ คนเยอะแล้ว ขนมไทยน้ำข้าวโพดนะคะ นักท่องเที่ยวชอบ เชฟเชฟนะคะ ฮิกาลิ อ๋อค่ะเพื่อนๆ ออกมา อันนี้เป็นดินแดนเวทมนต์นะที่เราเข้ามาแล้ว อ่าเดินวนให้อีกรอบหนึ่งนะ เดี๋ยวเราไปทางซ้ายๆบ้างนะคะ เผื่อเจออะไรแปลกๆ จะไปทะลุของว่างนะคะ ตันค่ะ ต้องเข้าขวา เพื่อนๆ ห้าโมงนะคะ คนเริ่มเลิกงาน แน่นนะ อ่าเป็น เป็นไวนิลค่ะเพื่อนๆ เป็น inkjet นะคะ inkjet บนไวนิลเลย สวยไหม จัดงานสวยมาก อึดใจเดียวนะคะ เราเดินออกมาแล้ว นี่ถ้าคนแน่นๆนะออกยากนะ ออกมาทางนี้นะคะ แมว อ่า จุดแรกค่ะที่ลิศพาเพื่อนๆเข้ามานะคะ นี่ ออกมาข้างนอกแล้ว รู้สึกว่า <laughs> มีอิสระเสรีนะ โอเค เราไปใต้ท้องทะเลกันต่อนะคะ อาหารว่างค่ะ เป็นจุดถ่ายรูปสวยๆนะคะ นี่ นี่จะสวยดีไหมเนี่ย <laughs> ฝั่งตรงข้ามก็เป็นโรงแรมอโนมานะคะ เซ็นทรัล เอ่อ ไม่ใช่ค่ะ บิ๊กซีราชดำริค่ะ เข้าค่ะ ตรงเงา ให้เจอกระเพาะปลาค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยว ตรงนี้ค่ะ เชฟโอ๊ต เชฟเทียนนะคะ อ่า
ก็ ทำไมกูมันไปกดเขาให้มา เพราะว่ามันต้องเอายอดตรงเนี้ยไปรับแต้ม
เชฟโน้ตเป็นอาหารทะเลนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สอบถามได้นะคะ
ขายอันนี้นะหน้าตาเป็นแบบนี้
ลูกชิ้นปลาอร่อยนะคะ ชิมได้ลูกชิ้นปลาอร่อยมากค่ะชิ้นละ
ค่ะ
อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ชิมได้นะคะลองชิมไหมคะ
ไม่ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
เชฟโน้ตค่ะ
สอบถามได้นะคะ
เราเลาะมาเป็นเขาวงกตเลยนะคะ ซุ้มเนี้ย อ่า ถ้าเป็นตรงกลางก็จะนั่งทานค่ะ สวย เพลงเล้าร้าน เอ้ยเล้าใจมากเลยอ่ะเพื่อนๆ เชฟบิ๊กนะคะ ถ้าอยากทานของทะเลก็มาโซนนี้นะคะ เชฟป้อม เชฟอยู่นี่
เชฟป้อม นี่ไงจานอยู่ที่อยากได้
อันนี้เชฟเตอร์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สอบถามได้นะครับ สอบถามได้นะครับผม
เชฟจำลองนะคะ
ตอนนี้ก็คือค่อยๆเอาหมึกตัวออกมาเบรกไว้ก่อน ของสดๆที่ทำไว้นี่แล้วก็เอาไปแช่ในฟรีซไว้ก่อน โอ้ ตอนนี้ห้าโมง คนละปลาด้วย คือเข็ด
เชฟฟางนะคะ มีเมี่ยงลาวด้วย เมี่ยงลาวโบราณนะคะ เชฟโมน เห็นอะไรไม่เอ่ย เห็นของกินไม่เอ่ย
ค่ะ ทานเลยไหมคะ ค่ะ
เชฟเนตรนะคะ
แล้วก็ซอสเก็ต มันเป็นพาสต้าคือจะเอาเส้นสปาเกตตี้ก็ได้เพเน่ก็ได้ แล้วแต่ว่าจะเลือกว่าเป็นเห็ดหรือเป็นกุ้งอะไร
ออกมาแล้วค่ะเพื่อนๆ งานนะคะจัดวันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ก็มี สาม โซนนะคะ ก็คือ เอ บี ซี ของหวานนะคะ อาหารหลักอาหารว่างนะคะ ก็ถ้ามีโอกาสก็แวะมาเที่ยวกัน แล้วก็ถ้ายังไม่ถึงวันที่ สิบสี่ เนี่ย เข้าไปด้านในนะคะ ตรงเข้าไปก็จะเป็นโครงการหลวงครั้งที่ ห้าสิบสี่ ค่ะ มีสินค้าโครงการหลวงนะคะ จากยอดดอยส่งตรงมาถึงมือเรานะคะ อย่างง่ายๆ แล้วก็เป็นสินค้าคุณภาพดีนะคะ แวะเข้าไปด้านในได้ วันนี้ปิดคลิปตรงนี้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่รับชมและติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ